โอเค
โอ
ต่อไปจะเป็นแมปอะไรต่อไป
้
เป็นบอสหรือเปล่า หรือว่า ซ่อนแอบ ตอนนี้สุ่มแล้วใช่ไหมอ่ะ
แมป แมปธรรมดา
อ๋อ ธรรมดา เยี่ยมเลย
ใช่
เอาเหรียญ5 บาทปิ๊บ
เพราะไม่อยากสู้บอส
นี่ น่าจะสู้บอสหรือเปล่า
ที่สามารถเอาเงินพวกนี้
อุ้ยโดนวาร์ป
ซื้อของได้นะพวก skin
โอเค เอาชีวิตรอดอีกแล้ว
โหมดธรรมดา
แต่เป็นธรรมดา เอ้า
โอ้ เริ่มเหลือสองคน
เอ้า ทำไมเอาชีวิตรอด2คนน่ะ
แอม แบร์
โอ้ ชีวิตรอด2 คน
โอ้สงสัยต้องเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วแหละ
อันนี้อะไรนะ เฮ้ย เอาจริงดิ <laughs> ยัง3คนเหรอ
แต่ผมเป็นหมีไง
เอ้ย เป็นหมี น่ากลัว
โอ้ดีจ้า
อุ้ย ไม่อย่าเกฉัน หนีดีกว่า
จ้า พวก
เอ้า ฆ่าแล้ว
เ
โอ้ย
แคทเนปแคทเนปจ๋า
ตาย <laughs> เรียบร้อยไม่รอดอยู่แล้ว
แคทเนปตาย
ไม่รอดอยู่แล้ว ไหน ฮ่าฮ่า
มันจะลดไป
เฮ้ย
มันจะลดเวลาไป 30วิ
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
ถ้าทำครบหนึ่งอัน
อ่า ครบแล้วฮะ <laughs> ครบแล้วนะ
รู้อยู่ว่าอยู่ตรงไหน
เหลืออีก3
โอ้ไม่นะจะไปยังไม่ได้ฆ่าสักคนเลย
อดแน่
มันก็จะมี quest หนึ่งที่เป็น quest แผ่นซีดีก็คือจะให้
ให้ทำอะไร
ไม่มีทางไม่มีทางฉันเล่นเกมนี้มาตั้ง5 ปีเชียว
โอ้โห 5 ปี เราแค่วันหนึ่ง วันเดียวไง เอ้า เหลือ2 แล้ว
เราต้องเล่นมาตั้ง
เฮ้ย เฮ้ย
ปีเราต้องฆ่า ที่ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เหลือ2 แล้วอ่ะ
มันเจอใครอยู่ในบ้าน
เหลือ 2แล้ว เดี๋ยวหาก่อน
ตายสองไม่ใช่เหรอ
ฮาโลวีน ฮาโลวีน อันนี้อะไร
คนเต็มเลยอะ จะเอาคนไหน
ตัวอักษรเนาะ คืออะไร อืมฮึ อืมฮึ
ตัวอักษรคือโค้ดสีพี่จะเป็นสีแล้วก็จะมีที่แป้นสีอะ ทำสีได้
ค่อยหาปริศนาดีกว่า อุ้ย <laughs> เจอเลย ไปดีกว่า เห็น้
โอ ดีเลยดีนะที่คนนี้รอดมา
เห็นไปแล้ว
ไม่นะเขาจุกเขาจุก เขาจุก ไม่ไม่ไม่ แล้วเขาหนีละหนีลงบ้านไปแล้ว
<laughs> ฮ่าฮ่าไม่เห็นเราหรอกไม่เห็นเราหรอก
ไม่มีทาง
เจ้าไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
อ้าวหาย อยู่ตรงนี้ไงอยู่ตรงนี้ ไม่รอดได้ไง ไม่ได้ไม่จริง
เออ เรียบร้อยตุย
รอดได้ไง เลื่อนเหลือแค่25เรียบร้อย
มอยไม่ได้ ชนะเลย
โอ้ดีนะที่คนเมื่อกี้รอด
ไม่ชนะเลย ฮึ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 ไหนดูหน่อยดิ
นะ เหลืออีก
ตอนนี้เหลือ4คนใช่ไหม อุ้ยมาอยู่หลังเขาอยู่ข้างบนเลยเหรอ โอ้โห หนีข้างบนทั้งนั้นเลย
เรียบร้อยตายหนึ่ง
เหลือ3แล้วเนี่ย สองคน อีก1คนไม่รู้อยู่ไหน
พวกนี้มันชอบจุกพวกนี้ชอบจุกเอาคนนี้ก่อนเลย
ไหน
อูแหลก โทรศัพท์กากมันไม่โทรศัพท์กากโทรศัพท์เก่ามันก็ข้างแหลก
ก่อนนะถ้าโทรศัพท์ใหม่น่าจะลื่นแน่นอน
โทรศัพท์ใหม่พังไปแล้ว
คิดว่าจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ไหม
ใช่ลื่นเลย ซื้อแต่ไม่มีตังค์
เรียบร้อย เอ้า ไปแล้ว โอ้ ไปสวรรค์เลย บินเลย เหลืออีก2คนหายไปไหน อือหือ
อืมอีกคนอีกสองคนอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเหลือเออโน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 มาแล้ว มาแล้ว มาเสนอหน้าเลย
โอ้ มาถึง
<laughs> หนีด้วย หนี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 
เนี่ยมัน รอหน้ารอตาเนี่ย
<laughs> มีการเสนอหน้าก็หนีด้วย เอ้ย เกลียนนะเนี่ย
รอหน้ารอตาเนี่ยหว่าคนนี้
แต่อีกคนนึงไม่รู้อยู่ไหนเนี่ยสิ เออ หายตัวไปเลย
โอ้
เอ้า
น่าจะไม่ทันอ่ะเหลือ10วิแล้วโอ้ไม่นะ
เรียบร้อย 6
ไม่ทันอ่ะแบบนี้ไก่
5 4 3 2 1 หมดแล้ว
อ่ะ เฮ้ย โอ้ไม่โอ้
เรียบร้อย อด แต่เป็นหมีมั่ง จะเป็นหมีให้ได้ ต่อไปเป็นหมุดอะไรเอ่ย
เกมนี้มีความลับเยอะมากเลยนะ
อันนี้เลือกโหวตอะไรก็ได้สินะ โอ้ พูดภาษาอังกฤษเฉยเลย
เกมนี้มีความลับเยอะมากเลยนะ เกมนี้มีความลับเยอะมาก
โอ้ย นี่เราไม่รู้อะไรเลย แบบกับแบบนี้ มันก็ไม่แปลกหรอก อ๋อ
มากกว่าดอมันจะมากกว่าดอมากกว่าดออีก
ดออัปเดตใหม่ด้วยอือหือ
ใช่ไปอัปเดตที่เล่นยากมาก
โอ้ย ภาคแรกยังไม่ได้เลยภาคสองหนัก
ใช่หนักมากคือ สู้ไม่ได้เลยอ่ะ
อืม
เล่นไม่ได้
ยังไม่ถึง100เลย ถึงแค่30 50เอง โอ้โดนวาร์ปแล้ว
โอ้ ตกไปว่า
เราจะเป็นอะไรเนี่ย
เปิดเสียงเกมมันจะมีข้อดีอยู่นิดหน่อยนะคือหมีบางตัวจะมีเสียงของตัวเองด้วยไงจะเป็นเสียงดนตรีอ่ะจะได้รู้ไงว่ามันอยู่ใกล้ๆเรา
อืม ที่เราปิดเสียงเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้ยินน้องไง
บางตัวบางตัว โอ
มันจะไม่ได้ยิ้น คือแบบมันเสียงอะไรไม่รู้อะ เสียงแทรกกัน
อันนี้ด่าน พระราชวังน่าจะใช่แหละด่านที่มีคิงอยู่
โอ้โหต้องแอบให้เนียนซะแล้วสิ เอาลงไม่ได้ด้วยอะไรเนี่ย
อ้าว ทำ puzzle จะทำให้เวลาลดลง30วิต่อหนึ่ง puzzle
แอบตรงไหนได้มั่งนะ
มันจะโอ้ไม่นะหมีมาหมีมาชิบหายแล้ว เออตาย
เฮ้ยนี่หมีหรือหมานี่ไอตัวดำนี่ หรือมันก็แมว
ตายแล้ว
เอ้าตายแล้วเหรอเหลืออีกสองโอ้โน
ใช่ตายแล้ว ไหนดูสิพี่แอบเนียนไหม โอ
อยู่
้
ไหนเนี่ย เฮ้ยมีอักษรตรงนั้นด้วย ดำม่วงแดงดำ
ตอนนี้หมีอยู่ใกล้ๆพี่เลยพี่ระวังด้วย
อู้ โอ้อย่ามาดันเราดิ อยู่แถวๆตรงนี้ไหม คิดว่า
ใกล้ๆประมาณสัก50 20 เมตรได้
โอ้ย ลงดีไหมเนี่ยหรือว่ายังไงดี จะมีตัวนึงเนี่ยตัวดำๆเนี่ย
ลงเลยพี่
เอ้า มีสองคนเนี่ย
พี่ลงเลยพี่ลงเลย
เออ ลงแล้วลงแล้ว ไม่ตามมาหรอกนะ อุ้ย น่าจะตามแล้วแหละ
มีคนตายแล้วหนึ่ง
นั่นไงมาแล้ว
เออแล้วมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังพี่
ต้องวิ่งแล้ว
แลนเลยแลนแลนแลนพี่เออเข้าห้องนั้นพี่เห็นสีขาวๆไหมอันนั้นคือโค้ดสีอะ ที่ทำสี
เออ เมื่อกี้สีดำสินะ เฮ้ย รถเร็วนัด ฮือฮือฮือ อันนี้สีดำ จำได้อันนี้สีม่วงหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด สีม่วงอันนี้สี นี่ไง
เรียบร้อย
น่าทำอะไรต่อไม่รู้
แล้ว
ไหนดูหน้าต่างหน่อยสิ
ตอนนี้หมีอยู่ห้องเดิม หมีอยู่ห้องเดิม
ห้องเดิม โอเค ปริศนา ได้ปริศนาได้อะไรก็ไม่รู้
ได้ตังค์
โอ้ได้ตังค์ <laughs> ได้ตังค์ ไปทางไหนดีนะ โอ้แตงโมยักษ์ กินได้ไหมเนี่ย
อิ่ม ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> กินไม่ได้ เอ้ย แพะ นอนกับแพะได้ไหม เฮ้ย
ลามะไม่ใช่เหรอ
น่าจริงเหรอ ดูเป็นแพะนะ เอานี่เป็ด หนังสือเป็ด มีอะไรแปลกๆเพ
ตอนนี้โอเค
ขวานก็มี เอาไปแทงได้ไหมเนี่ย นี่ ชีสก็มี เอ้า เก็บชีสได้ด้วย เฮ้ย
ได้อันนี้ puzzleชีต
เจ๋งเจ๋ง
พี่ต้องไปห้องที่ พี่ต้องไปห้องที่เจอหมีอ่ะไปห้องนะไปห้องที่วางชีตอ่ะ
ต้องกลับไปอีกซินนะ อันนี้อะไร
ใช่
ขอสำรวจก่อน เอ้ย หน้าไม้ ดาบ เฮ้ย เขาทำแล้วนี่นา นี่ ทุบไปหมดเลย ทุบให้หมด นี่
อาละวาดแล้ว
<laughs> อาละวาดให้หมด เอ้ย อาละวาด นี่ อาละวาด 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 อยู่ไม่นิ่ง อาละวาดได้ไหมตรงนี้ ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
มีที่อื่นไหมนะ ไม่มี
ใช่ใช่ห้องนั้นห้องนั้นห้องนั้นเลยขึ้นบันไดไปเลยพี่
อ๋อ ขึ้น เอ้ย
อ๋อไม่นะไม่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 
ทำไมต้องมาโผล่ตรงนี้เนี่ย
เอาให้รอด3 วิ
อุ้ย
3 วิเอาให้รอดโอเครอดแล้ว
เอ้า มันหนีไปทางนั้น รอดเฉยเลย
รอดแล้ว
เย
เยี่ยมยอด
่ ได้30 บาทมั้ง 3 บาท 30 กับ 37
ที่สามารถดู shop ได้นะ
ช็อป ได้อะไรมั่ง ขาย Robux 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 shop อ๋อ แต่งตัวอย่างเท่เลยแต่ละตัว
ตัวข้างล่างล่างล่างอ่ะมันจะราคาถูกหน่อย
อ๋อ นี่350 เงินไม่พอ จบ เงินไม่พอ
มันจะมีพวก Q effect ด้วยนะ Q effect ก็คือตอนที่เราฆ่าผู้รอดชีวิตแล้วมันจะเป็นสิ่งที่เราตั้งค่าไว้
โอเค เอ้า ไอ้สองคนนี้ยังเต้นอยู่เลย
แล้วก็มีเกียร์ แล้วก็มีพวกเกียร์ที่เป็นของกินแล้วก็ของถือเล่นประมาณนี้
อุ้ย ว้าไปแล้ว รอบนี้เอาชีวิตรอดอีกแล้วแน่นอนดูทรง ใช่
ใช่แต่ผมก็เป็นหมีแล้วไง <laughs> ผมเป็นหมีอีกแล้ว
ฮะเป็นหมีแล้วโอ้ยต้องหนีแล้ว
โอ้ โอ้แบบนี้ซะด้วยแบบนี้เป็นแบบที่ยากมากเลยสำหรับผู้เล่นใหม่เป็นแบบที่ใหญ่มาก
อู้พูดถึงก็เจอเลยไปดีกว่า
เอะอยู่ไหน มองไม่เห็น
อ่าฮ่าไม่เห็นแล้วอะไรสิ เมื่อกี้เนี่ยเรายังเห็นเลย
โอ้ถ้าพี่ทักไม่รู้เลยเนี่ยพี่เจอผมเนี่ยไม่มีคนทำ puzzle ด้วยเราต้องไปจัดการไปตุยหลังเขาหน่อย
เจอแบบ
ว่าจะวันที่ตีตัวเองฆ่าหมาดำก่อนเลยหมาดำมันเนียนมันตัวดำ
<laughs> ชื่อหมาดำ ทำไมหูเป็นแมว แมวดำ
อ่าหมาแมวก็ได้
เออหมาแมว ทำอะไรบ้างนะ
ไม่ เอ้ย puzzle เสร็จไปแล้วสองอันเลย
อุ้ย
เร็วจังเลย กำลังฆ่าหมาดำยังไม่ได้เลย
หมาดำวิ่งเร็ว
หมาดำจู
อุ้ยอุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว <laughs> ไม่เห็นเราแล้วดิ เพราะว่าอยู่ที่สูง
ไม่รู้แต่ที่รู้ก็คือขอฆ่าโอ้ยเห็นใครบางคนอยู่หลังต้นไม้เมื่อกี้
ไม่รู้ใครไม่รู้ไม่รู้
นะครับ
ไม่รู้ไม่ชี้
ใครไม่รู้อ่ะแต่มีคนเดินตามหลังอยู่อ่ะแล้วเข้าหลุมไปแล้ว
ฮะเอ้ย เอ้ย ตามมาแล้ว
เออ
ตามมาแล้ว
มาเลยสวัสดีจ้า โอ้คนเต็มเลยตรงนี้ โอ้ไม่เอาก่อนก็ได้เอาคนนี้ก่อน เอาคนนี้ก่อนดีนี่ยืน FK เหรอ FK FK ไปแตกหนึ่ง
อืมเราหนีแล้วเราไม่อยู่แล้ว
เรากำลังจะเอา โอ้เห็นขาใครแวบๆเมื่อกี้
เราไม่เห็นเราไม่เห็นเราไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้น
กำลังขึ้น แต่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แอบก่อน รอดจากความตายมาได้
โอ้ยเจอใครไม่รู้แต่ที่รู้ ขอ สวบ อ้าวหายเอ้ย จุกจุกคนนี้มันจุก โอ้ยเห็นใครไม่รู้อยู่ตรงนั้นด้วยเว้ย เห็นใครไม่รู้อยู่ตรงนั้นด้วยนี่กำลังแอบอยู่
<laughs> เห็นเราแต่ไม่มาหา
เห็นใครไม่รู้
เห็นเราแต่ไม่มาหาไปแล้ว
ไรเอาพ่อหนุ่มคนนี้ก่อนก็ได้
แหม
พ่อหนุ่มคนนี้มันค่อนข้างจะจุกเก่ง
โอ้อุ้ย ห้องนี้ฆ่าตายกันเยอะเลย โอ้น่ากลัว เอ้ามีคนแอบด้วยแฮะเฮ้ย แปลกคน อันนี้อะไรอ่ะ เหลือ1 นาที เราแอบก่อนละกัน อ่าฮะ
อืม อืม
เราแอบเนียนบอกเลย
ไม่นะเวลาเหลือ50วิ
เราออกข้างนอกตั้งนานแล้ว ฮ่าฮ่าฮือฮะฮือฮือฮะ คุณไม่เห็นเราอะดิไม่เห็นไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก นี่เราแอบเนียนนะเนี่ย อืออืออือ อุ้ย เดี๋ยวจะชนะแน่นอนดูทรง
ไม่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 
ชนะแน่นอน30แล้ว 30
ไม่มีทาง
หายได้หายได้
ก็เลยเว้ย
คุณต้องหาให้เจอถ้าหาไม่เจอคือแพ้แน่นอน100%บอกเลย
หายไปไหนนี่ แพ้อยู่แล้วดูจับเวลา แพ้อยู่แล้วไม่นะ
เดี๋ยว5 วิจะออกข้างนอก
เขาอยู่ เฮ้ยออกข้างนอกแต่ว่าอยู่ในบ้านนี้หรือ
ไม่ใช่ไม่ได้อยู่ในบ้านแอบอยู่หลังบ้าน
ยังไม่ได้อยู่ในบ้าน โอ้แอบอยู่หลังบ้านซะด้วย
ออกดีกว่า นี่เปิดเผยตัวตนออกมาแล้ว
อ้าว อยู่ไหนโอ้อยู่ในบ้านโอ้
<laughs>
ไม่นะ
เปิดเผยตัวตน
พลาดแล้ว
ฮ่าฮ่าเห็นไหมเนียนโคตรเนียน
ไม่นะเราต้องเปลี่ยน skin แล้วเราต้องเปลี่ยน skin ที่ดำๆหน่อยๆเขาจะได้มองเราไม่เห็น
โอ้ดำๆเลยอันนี้เราขาวชมพูเลยนะ น่าเอาชีวิตรอดอีกแล้วอ่ะเอาชีวิตรอดอีกแล้ว โอ้
โอ้
น้องก็เหมือนกัน <laughs> เอ้า หมาดำก็เหมือนกัน ไอหมาดำนี่ไม่เคยเป็นเลยเหรอ
พี่สามารถเก็บ candy พวกนี้ได้นะไปซื้อ skin
อยากกินแคนดี้เอ้ยมีกล่องด้วย
candy ที่ตกตามพื้น
โอเคได้ละ
กล่องจะได้ห้ากล่องจะได้50 candy
เออเยอะอยู่นะ อุ้ยตกออกมาข้างบนแฮะ
ใช่ แต่ตรงนี้ไม่น่าปลอดภัยนะเพราะว่าตรงนี้เป็นตรงโล่งเลย
เอ้ยมี เออโล่งเลยมีที่แอบ
มีที่แอบ
ไหนมายัง เฮ้ย
ยัง
เอาแล้วสิ อยู่ไหนกันหมด แล้ว
มันจะมีภาคสองด้วยแต่ภาคสองผมไม่ค่อยอยากเล่นอ่ะมันเล่นยาก จะเล่นยากหรอกมันทำให้ผม
อ๋อเล่นยาก
มันทำมันเกมแหลกอ่ะ โทรศัพท์ผมแหลก
อ๋อ เออถ้าเล่นนี้น่าจะแหลกน่าดูเลย
เออ
แต่ของเรามันจะชิลอยู่แล้ว
พี่ขึ้นไปทำอะไรนี่
ไม่ปลือ
ภาคแรก
เฮ้ย
ภาคแรกจะเน้นคลาสสิก นี่ quest basic เลย quest ง่ายสุดแล้ว quest นี้
ง่ายอยู่แล้ว ต้องกดกดกดแล้วก็ให้เป็นเขียว เอ้ามีคนมา
ไปช่วยกันทำ
ช่วยกันช่วยกันโอเคได้แล้ว45 บาท ไปไหนต่อนะ
ถ้าเป็นโหมดพิเศษอะ มันจะบวกเรา30 บาทด้วย อ่ะพี่อยู่ไหนนี่
อยู่นี่อยู่นี่
นี่นี่นี่พี่
โอ้โดน ได้ละนี่
พี่จับตรงนี้ได้ไหม
อ๋อนี่ ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยอะไรอ่ะ
พี่จำตรงนี้ได้ไหมนี่
จำได้จำได้ เฮ้ย หน้าเกย์ ฉันคือหน้าเกย์
โอเค ไปดีกว่า
คนอื่นหน้าปกติแต่เราหน้าเกย์ ขึ้นข้างบนอ่ะเนี่ยโอเค
โอ้ เอาคน
เฮ้ย1 นาทีแล้วเร็วเร็วหนัดเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ3 คนแล้วเหรอเฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอ้ไม่ก่อน
ข้างหลัง
อ๋อไม่นะ จะต้องรีบช่วยเพื่อนไม่งั้นเขาจะ
โอ้เรียบร้อย
ถ้าโดนแช่แข็งผมคือตายหมดเลย แตก
เรียบร้อยไม่เหลือ เนี่ยมาโผล่ข้างหลังเฉยเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะกัน แล้วก็จะมีน้องมาโปรโมทด้วย มาโปรโมทให้หน่อย
สามารถไปติดตามได้นะครับ ชื่อแฮชแท็ก@b นะครับจะถ้าเป็นชื่อเล่นก็จะเป็น AOK นะครับ ก็ติดตามได้นะก็ 9,000ติดตามนะครับ ก็เป็นช่องที่ตายไปแล้วครับ แต่ก็ถ้าติดตามก็ขอขอบคุณมากนะครับ
โอเค <laughs> ติดตามเขาด้วยนะครับ แบบ อย่างนั้นแหละ ติดตามเลยเอาติดตามเลย
ไป
ไป ยู